ผ้าลูกไม้บางๆแบบนี้กลิ้งไม่ติดทำยังไงดี การกลิ้งผ้าบางๆแบบนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีใช้ลูกกลิ้งหัวมนๆนะคะ กลิ้ง ถ้ากลิ้งไม่ติดจริงๆ ก็จะใช้วิธี เอาด้ายเนานะคะ มาเนารอบแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ ค่อยๆเนานะคะ เนาแทนเส้นกลิ้งไปเลยค่ะ การใช้วิธีเนาแบบนี้นะคะ เราจะพอถึงตรงมุมแบบนี้นะคะ เราจะเนาเลยออกมาก่อนนะคะ เราจะไม่หักมุมลงไปด้านล่างนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำงานนะคะ ด้ายมันจะขยับไปขยับมานะ แล้วเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ มันจะตึงนะคะ ให้เราเนา ให้เป็นมุมตัดนะคะ ออกไปด้านนอกเลยนะ แล้วก็ผูกปมเอาไว้ใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพื่อเหลือพื้นที่ให้มันขยับได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องเนาจุดสำคัญเอาไว้ด้วยนะคะ พวกหัวแขนหรือว่าถ้าเป็นตัวเสื้อก็คือพวกตำแหน่ง ของอกเอวสะโพกนะคะ อะพอเราเริ่มเนานะคะ ตำแหน่งต่อไปเนาะ เนี่ยเราจะเริ่มเนาจาก ตัวตะเข็บด้านนอกนะคะ แล้วเนาลงไปด้านล่าง ให้เส้นเนานะคะ มันตัดกับเส้นแรกเนาะ เราจะไม่ได้เนาแล้วก็โค้งหักมุมลงไปตามแนวแพทเทิร์นนะคะ เนาจนสุดแล้วก็ต้องเผื่อด้ายเอาไว้เยอะนิดนึงนะคะ เราจะไม่ได้ตัดพอดีนะคะ พอเราเนารอบแล้วเนาะ เราก็ดึงกระดาษออกได้เลยนะคะ มันก็จะเห็นเป็น แนวเส้นนะคะ เส้นที่เนาเนาะแทนเส้นกลิ้งเอาไว้นะคะ เวลาเอามาเย็บเนาะ เราก็เย็บบนเส้นเนานั้นได้เลยนะคะ ที่ให้ใช้ด้ายเนาก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเย็บทับลงไปเนาะ มันจะได้ดึงออกง่ายนะคะ ใช้ด้ายเนาเนี่ยอาจมองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ แต่ว่า ก็ดึงออกได้ง่ายกว่านะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาเย็บใต้ท้องแขนนะคะ เย็บปกติได้เลยเนาะ ถ้ามันบางมากจริงๆก็ลองกระดาษนะคะ อันนี้นะคะจะเย็บเป็นแบบเข้าถ้ำก็ได้นะคะ ของครูจะทำแบบไม่เข้าถ้ำนะคะ ครูไม่ชอบให้มันเห็นตะเข็บชัดนะ ปลายแขนนะคะ ถ้าจะเปิดติดกระดุมแป๊กหรืออะไรเราก็ เดินฝีเข็มห่างเอาไว้นะคะ สำหรับหัวแขนนะคะ เราก็เดินฝีเข็มห่างนะคะ เป็นสามเส้นเนาะ ก็วัดจากใต้ท้องแขนขึ้นมาข้างละหกเซนนะคะ แล้วก็เดินฝีเข็มห่างนะคะ สามเส้นเนาะ ให้อยู่ใกล้กับรอยกลิ้งนะคะ เส้นที่หนึ่ง และอีกสองเส้นถัดขึ้นไปก็คือบนแนวตะเข็บด้านบนนะคะ เดินสามเส้นเนี่ยสำหรับเอาไว้กระตุกหัวแขนเนาะ เราต้องปล่อย ปลายด้ายเอาไว้ด้วยนะ เดินเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าบางแบบนี้นะคะ ครูก็จะดึงลูดเข้าไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเกลี่ยออกมา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลูดนะคะ สำหรับกระตุกหัวแขนกัน พอเราใช้วิธีการ เดินด้ายเนาแทนการกลิ้งนะคะ เวลาดึงเนี่ยด้ายเนามันก็จะเกิดปัญหาเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นบ่วงๆแบบนี้นะคะ แต่มันคือเส้นกลิ้งเนาะ เราจะดึงทิ้งก็ไม่ได้นะ เราก็เลยจะต้อง ดึงด้านล่างนะคะ ตรงแนวที่เราไม่ได้เดิน ฝีเข็มห่างสามเส้นไว้นะคะ ดึงให้เขาไป กองอยู่ด้านล่างนะคะ ให้ด้านบนมันเรียบนะคะ และทีนี้เราค่อยๆเกลี่ยเนาะ เกลี่ยให้เส้นที่อยู่กับ ใกล้เส้นกลิ้งนะคะ มากที่สุดเนาะ เกลี่ยออกเยอะสุดและสองเส้นด้านบนเนี่ยให้เกลี่ยออกน้อยกว่านะคะ มันจะได้โค้งงุ้มเป็นรูปหัวแขนเนาะ พอเราเกลี่ยแบบนี้เดี๋ยวเส้นที่เราดึงไว้ด้านล่างเนี่ย มันก็จะค่อยๆขยับขึ้นมานะคะ แต่มันก็จะไม่ได้ขยับขึ้นมาทั้งหมดเนาะ เพราะว่าเรากระตุกเข้าไปด้วยนะคะ วิธีเดินเส้นสำหรับกระตุกแล้วก็วิธีเข้าวงแขนนะคะ ไปดูเพิ่มเติมได้ที่ อี พี ที่หกสิบนะคะ พอเราดึงลูดกระตุกหัวแขนแล้ว แล้วก็เกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผูกเอาไว้นะคะ ผูกในส่วนของเส้นด้านล่างที่เรายังไม่ได้ดึงก่อนนะคะ ไอ้เส้นที่เราดึงอย่าเพิ่งผูกนะคะ ต้องเอามาเช็คนะคะ ความกว้างของวงแขนก่อนให้ได้เท่าที่เราต้องการก่อนนะคะ แล้วค่อยผูก ก็เช็คให้ได้เท่ากับตัวเสื้อนะคะ ที่เราจะเอาแขนไปเข้าเนาะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงค่ะ